เอาละครับเด็กๆครับ สวัสดีครับนะครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับการทำโจทย์ข้อถัดไปเนาะเราก็ทำผ่านไปประมาณ 50 กว่าล้านข้อแล้วนะครับ ยังเป็นเรื่องลิมิตล้วนๆเลยลูกนะครับแต่หลายคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วทำเองได้เป็นแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ได้และทำเองยังไม่ได้ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ สักวันมันจะ <laughs> ทำไม่ได้ทำได้ทำได้โอเคไหมลูกมาครับ เด็กๆครับเขาให้ลิมิตมาลูกไม่ใช่ครับลิมิตครับลูก หาได้อีกโอเคไหมหาไหมลูกไม่หาเลยโอเคไหมอ่ะโจทย์ให้ตัวนี้มา ลิมิตคือการแทนค่าถ้าแทนไปปั๊บได้0ส่วน0แต่เราไม่รู้จะแทนเพื่ออะไรก็0ส่วน0โอเคไหมลูกเอาเป็นว่าลิมิตคือการแทนค่าลงไปลูกแทนค่าลงไปปั๊บได้0ส่วน0เลย ลองแทนดูได้ จัดรูปเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาครับเจอ absolute ต้องถอดอะไรก่อนถอดแอป ปิง ก้อนแรกเป็น บวก ที่เรารู้ว่าเป็นบวกเพราะอะไรลูกเพราะอะไรลูก เพราะอะไร เพราะแทนศูนย์ลงไปลูกแทน x ด้วยศูนย์ลูกมันจะได้เป็น0บวก1ก็ได้1แทน x เป็นศูนย์ลงไปปิ้งก้อนนี้ติดลบ ที่เรารู้เป็นลบเพราะแทน x เป็นศูนย์ไง แทน x เป็นศูนย์ก็0ลบ1ก็ได้ลบ1ติดลบ แทนเพื่อจะดูว่าข้างในเป็นบวกหรือเป็นลบแค่นั้นเองลูกดูแค่ข้างในยังไม่ต้องถอดแอปโอเคไหมลูก แทนเพื่อจะรู้ว่าเครื่องหมายข้างในเป็นบวกหรือเป็นลบ คือหลายคนนะไม่เข้าใจ part นี้เพราะนั่งคิดเสมอครูสอนมาแบบแอปเป็นบวกแอปเป็นบวกแอปเป็นบวกแล้วก็แบบ ก็ใช่ก็แอปเป็นบวกก็ไม่ผิดของเขาอะลูกแอปลบ2ก็ตอบ2อะแต่ที่ครูเคยบอกทำตัวให้ไฮโซลูกแอปลบ2ไม่ใช่ตอบ2ธรรมดาต้องตอบลบลบ2ลูก พอลบชนลบจะได้ตอบเป็นบวกได้ไงลูก คือในความเป็นจริงมันเจอตัวแปรไม่ได้เจอตัวเลขโอเคไหมลูกมันก็เลยต้องแบบ ใช้หลักการในการถอดแอปโอเคไหมลูก การถอดแอปต้องรู้เครื่องหมายข้างในจำไว้นี่คือ basic พื้นฐานกฎที่ทุกคนต้องรู้เลยลูกคนที่เขาเก่งเลขทุกคนเขาต้องรู้ตรงนี้ลูกแต่ถ้าใครยังถอดไม่เป็นอันนี้เหนื่อยแล้วลูกต้องทำได้ลูกสู้ๆมาดูนี้ชื่อ ถอดแอปเลยลูก ตกจอไหมฉันโทษ ถอดแอปถอดแอปถอดแอปตัวไหนเป็นบวกถอดทิ้งเลย ตัวไหนเป็นลบถอดแล้วติดลบครับแต่มันมีเครื่องหมายลบข้างหน้าลูกชนกันกลายเป็นบวก คือตัวที่2เนี่ยตัวในแอปมันติดลบไงก็เลยถอดแอปได้ลบแต่มันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าลบชนลบก็เลยเปลี่ยนเป็นบวก นี้ได้เท่านี้ ปิง ด่วนครับครูจะหาลิมิตด้านนี้ก่อนลูกเพราะฉะนั้นก็ต้องคูณ conjugate เข้าไปครับ เจอ root ต้องคูณ conjugate แบบนี้ลูก ฟิง เชิญครับ เจอ root ก็คูณ conjugate เข้าไปเลยด่วนเลย ชึบเชิญเลยลูก copy นี่เลย อันนี้ครูกำลังจัดรูปก้อนนี้อยู่ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ fight fighting อดทนมุ่งมั่น ตั้งใจ ฟิง limit x เข้าใกล้ศูนย์เลย1ตัด1นะ รวมกันกลายเป็น 10x คูณ ก้อนนี้ก็ copy มาเลยลูก copy มาเลย ส่วนด้วย ตัวส่วนก็หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเจอบ่อยลูกอันนี้ ได้หน้ากำลังสอง root หายไป ลบหลังกำลังสอง root ก็หายไปก็เหลือ a เห็นไหมลูก pattern การคูณตรงนี้เจอทุกข้อเลยลูกนะครับต้องทำได้ สู้ๆอดทนมุ่งมั่น fighting ตั้งใจ fight อดทน อดทน เร็ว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 เดี๋ยวเสร็จแล้วลูก ไม่ยาก ฟิงมีอะไรตัดได้ตัดเลยคุณ a ลบ a เนี่ยข้างล่าง a ลบ a หายไปเหลือแค่ x ครับลูกเหลือแค่ x x ไปตัด x ด้านบนได้ลูก a ลบ a ข้างล่างเหลือแค่ x ข้างล่างเหลือ x ไปตัด 10x ข้างบนได้ครับเหลือ 10 ครับลูกเหลือ 10 แล้วก็ copy root ตัวนี้เข้าไป ฟิงเรียบร้อยครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ เสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะหาลิมิตแล้วครับลิมิตคือการแทนอะไรลูกแทนค่าลิมิตคือการแทนค่านะครับ x เข้าใกล้ศูนย์หนูก็แทน x ด้วยเลขศูนย์ลูกแทน x ด้วยเลขศูนย์ตรงนี้ก็จะกลายเป็น root a บวก root a กลายเป็น2 root a ลูกคูณ10กลายเป็น20 root a ครับ เห็นไหมครับ root a บวก root a เป็น2 root a คูณ10ข้างหน้าก็กลายเป็น20 root a ซึ่งโจทย์บอกลิมิตมามีค่าเป็นอะไรลูกเนี้ยที่ครูวงไว้เนี่ย80ครับลูกนะครับโจทย์บอกค่าลิมิตมีค่าเท่ากับ80เขียน copy ลงไปเลยลูกสู้ๆ fight fighting อดทนและมุ่งอะไรลูกมุ่งมั่นทำได้แน่นอนใจเย็นๆเนี่ยหาค่า a ได้เดี๋ยวก็ตอบข้อนี้แล้วลูกไม่ยากเร็วด่วน20ตัด80เหลือ4 root a ได้4 a ตอบ16นะลูกนะอย่าควาย a ตอบ2นะลูกนะ16ลูก root a ได้4ต้องยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะครับ a ก็เลยได้16ลูกโอเคไหมอย่าตลกครูก็เคยควายตอบ a เป็น2เหมือนกันลูกนะครับฉลาดน้อยนิดนึงโอเคไหมควายไร้สาระมากเลยลูก a เป็น16หนูเอา a ไปแทนในสิ่งที่โจทย์ถามเลยโจทย์ถามตัวนี้วิ่งเห็นเปล่าเห็นคำถามไหมโจทย์ถาม a กำลัง2บวก a บวก58ลูก a กำลัง2ก็16กำลัง2บวก a คือ16บวก58 โอ้ย16กำลัง2ก็200กว่าแล้วอ่ะมี choice เดียวแล้วล่ะ choice 4ครับลูกนะครับมันรวมกันได้330ลองดูครับ เรียบร้อยครับก็เสร็จข้อนี้ได้คะแนนไปอย่างสบายๆชิลๆแล้วอะไรด้วย กิ้วๆเห็นไหม น่าจะพอไหวแล้วล่ะนะครับความยากของโจทย์มันจะเพิ่มความยากด้วยการสร้างโจทย์ให้มันจัดรูปยากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำได้ก็ต้องมีทักษะในการจัดรูปเรื่องนี้ยากเรื่องเดียวคือการจัดรูปโอเคไหมลูก อ่ะแต่ครูต้องสอนวิธีตรงๆถึกๆแบบนี้ก่อนเพื่อให้หนูได้มีทักษะในการจัดรูปและคิดเลขแล้วมันจะเก่งเลขขึ้นลูกเพราะว่าเลขส่วนใหญ่อะความเข้าใจมีนิดเดียวที่เหลือเป็นทักษะการคิดเลขทั้งนั้น ลองดูข้อถัดไปครับลูกสู้ๆเลย Fighting เป็น PAT 1 ตุลาปี59ครับ โอ้ยเห็นโจทย์แล้วเหนื่อยแทนจังเลยเนี่ย มีฟังก์ชัน expo เข้ามาเกี่ยวด้วย expo ลูกไม่ใช่ฮิปโปลูกโอเคไหมนั่นมันเล่นสวนสัตว์ลูกมา สู้ๆลิมิตคือการแทนค่าแต่แทนปั๊บได้0ส่วน0โอเคป่ะแน่ๆลองแทนดู สรุปข้อนี้ไม่ได้0ส่วน0ได้ป่ะ ลิมิตคือการแทนค่าแทนไปปั๊บได้0ส่วน0ลูกลองแทนดู แต่ฉันไม่แทนนะเดี๋ยวจะจัดรูปเลย อ่ะ เห็นอันนี้จะนึกถึงนี้เลยลูก นึกถึงฟังก์ชัน expo เพราะว่ามันเป็นเลขยกกำลังลูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวแปรกำลังตัวเลขเรียกว่าฟังก์ชันพหุนาม polynomial ตัวเลขกำลังตัวแปรเรียกว่าฟังก์ชันอะไรครับ expo ลูก expo คือเห็นตัวเลขยกกำลังตัวแปรนี่เป็น expo แน่นอนลูก ไม่ใช่ฮิปโปนะลูกฮิปโปมันอยู่ในสวนสัตว์โอเคไหมลูกอันนี้ฟังก์ชัน expo สู้ๆ แล้วฟังก์ชัน expo ส่วนใหญ่มันก็ต้องทำโดยการสมอะไรลูก สมมุติครับ สมมุติตัวอะไรลูกตัวแปรลูกเพื่ออะไรลูกเพื่อแยก factor ลูกหลายคนบอกมึงยังไม่หยุดอีกเพื่อแยก factor จำไว้โจทย์ประเภทนี้จะเน้นการสมมุติตัวแปรแล้วแยก factor สูงมากโจทย์ expo ถ้าหนูเคยเรียนม.5 นะครับซึ่งมันก็ต้องเคยเรียนนี่หนูอยู่ม.อะไรลูกม.6 ใครจะขึ้นม.6 หรือไม่ผ่านม.5 วะ โอเคไหมลูก อ่ะ โจทย์ expo จะต้องทำในการสมมุติตัวแปรเพื่อแยก factor ยังไงดี ปรับโจทย์ก่อนดีกว่ามาดู ฟิง ปรับโจทย์ลูก2กำลัง x ตัวนี้แตกเป็น2กำลัง2คูณ2กำลังลบ x ลูก เห็นปะ อันนี้ก็ลบ5แตกได้นะคุณตัวนี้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 มันแตกเป็น2กำลัง2คูณ2กำลังลบ x เพราะว่าฐาน2เหมือนกันคูณกันก็เลขชี้กำลังรวมกันซึ่งมันได้เท่าเดิมลูกเห็นแบบนี้มันเขาแตกเป็นก้อนนี้เลยลูก อันนี้ก็ copy ลงไป โอ้ยเยอะอยู่ อันนี้ก็แยกเป็น2กำลัง1กับ2กำลังลบ x สู้ๆ fighting ทำเหมือนข้างบนนะครับ อ่ะ โอเค มา เขาจะสมมุติตัวแปรอย่างนี้ลูก ให้2กำลัง x ส่วน2เนี่ยแทนด้วย a ลูก ให้2กำลัง x ส่วน2แทนด้วย a 2กำลัง x เฉยๆ หนูสังเกตเลขชี้กำลังครับมันเป็น2เท่าของกันและกัน x ส่วน2ถ้าเราคูณ2มันจะกลายเป็น x เห็นป่ะเลขชี้กำลังเป็น2เท่าของกันและกันก็ในเมื่อตัวแรกเป็น a อีกตัวหนึ่งมันจะกลายเป็น a กำลัง2ทันทีเลยลูก pattern การสมมุติตัวแปรมันจะเป็นสไตล์นี้แน่นอนลูก a กับ a กำลัง2แน่นอน โอเคไหม อ่ะ เขียนก่อนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวแปรโจทย์ให้เป็นตัวแปร a ลูกสู้ๆ ฟิง ข้อนี้โหดเลยลูกปกติถ้าเป็นฟังก์ชันธรรมดามันก็โหดอยู่แล้วแต่ดันไปผสมกับอะไรลูก ใช่ดันไปผสมกับ expo มันก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยลูกอย่าเพิ่งร้องไห้ขี้มูกบวมโอเคไหมลูก ไฟโต fighting ตั้งใจสู้ๆ เร็วๆอย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครูก็พอลูก ดูต่อ เปลี่ยนโจทย์เลยลูก เปลี่ยนเป็นอะไรอะคุณโอ้ย คือครูจะให้กำลังใจตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆโจทย์ระดับแบบนี้คือโจทย์ปราบเซียนเด็กเก่งอะมันทำได้มันจะทำได้ซึ่ง100คนก็เก่งขั้นเทพกันซะแบบ5คนอะไรนึกออกปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น95คนก็ ทำความเข้าใจเหนื่อยนิดนึงกว่าจะปีนได้ซึ่งถ้าอยากทำได้แล้วเก่งเท่าเขาก็ สู้ๆอย่าปล่อยผ่านโจทย์หนึ่งข้อมีประโยชน์สูงมาก ค่อยๆไป ครูสมมุติ2กำลัง x ตัวนี้เป็น a ลูก a กำลังสองต่างหากเห็นป่ะตัวนี้ a กำลังสอง บวก4ตัวนี้คือ4อีตัวเนี้ยมันคือ1ส่วน a กำลังสองลูก นี่ โอเคไหม เพราะว่ากำลังติดลบไงมันเป็นตัวส่วน ปิง เราให้2กำลัง x ส่วน2เป็น a แต่ตัวนี้กำลังมันติดลบไงลูกมันเลยเป็น1ส่วน a ลูก กำลังติดลบมันจะเป็นส่วนกลับลูก อันนี้ได้2ตัวนี้ได้1ส่วน a กำลัง2อ่ะตั้งสติในการดูตัวแปรครับลูก เข้าใจไหม2กำลัง x ส่วน2เป็น a แสดงว่า2กำลังติดลบแบบนี้กำลังติดลบมันจะกลับเศษส่วน2กำลังติดลบ x แบบนี้มันจะกลับเศษส่วนเป็นอย่างนี้เลยลูก กำลังติดลบมันจะเป็นเศษส่วนกลับกัน สู้ๆโคตรยากเลย พ่อครูก็ทำไม่ได้เขาเนี่ยจริง ต่อให้เรียกแม่ครูมาช่วยทำก็ทำไม่ได้เหมือนกันลูก ต่อพอแล้วครับลูก <laughs> นะครับจะมาทั้งโคตรแล้วลูก <laughs> เร็วๆลูก speed เลยลูก อ่ะเร็วเดี๋ยวมาจัดรูปกัน ขออนุญาต copy ครับ copy copy จัดจาดีดาลูก copy copy เก่งกัดเกินใคร ปัญญาอ่อนเนาะฉันใช่ไหมลูก อันนี้4ส่วน a กำลัง2ลบ5อันนี้ก็1ส่วน a ใช่ไหมลบ2ส่วน a กำลัง2 <laughs> เศษส่วนปกติก็เหนื่อยอยู่แล้วนี่เศษส่วนซ้อนเศษส่วนนะครับลูกไปอ้วกกันเลยดีกว่าลูกมาสู้ๆ แต่อย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครู ไหวไหม มาดู ปิง มันมีตัวส่วนคือ a กำลังสองอะลูกครูก็จะใช้ a กำลังสองคูณทั้งเศษและส่วนลูกเนี่ยเอา a กำลังสองมาคูณทั้งบนและล่างเข้าใจไหมลูกเพื่อทำให้ส่วนมันหายไปแล้วคิดเลขได้ง่ายขึ้นเข้าใจปะแต่อย่าควายตัด a กำลังสองแบบนี้ก็พอเพราะว่ามันจะได้เท่าเดิมโอเคไหมลูกหนูจะคูณเพื่อโอเคไหมเอา a กำลังสองมาคูณนี่คือพฤติกรรมทำให้ส่วนมันหายไปลูกค่อยๆเก็บเป็นเทคนิคไว้ คูณ ปิง a กำลังสี่ คูณปิง บวก4คูณปิง5a กำลังสอง หลายคนบอกมึงปิงเพื่อคูณปิง ตัดได้ a คูณปิงตัดได้2ว้าว โอ้โยโย่ เขียนครับ สู้ๆครับ fighting ครับ เร็ว ปัญญาอ่อนเนาะ เร็วเลยลูกรีบเขียนครับลูกด่วนๆเลยลูก อย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครูก็พอ ว้าว here we go ข้างบนสลับที่กันเพื่อจะแยก factor ลูก a กำลัง4ลบ 5a กำลัง2บวก4มันแยกตัวประกอบได้คุณ สู้ๆเดี๋ยวก็เสร็จ พยายามนิดนึง ความพยายามอยู่ที่ไหนเบอร์มันอยู่ที่เดิมลูกนะ <laughs> พยายามต่อไปลูกเร็วสู้ๆมึงจะพูดเพื่ออะไรวะ อ่ะไป ฟึบ แยกตัวประหลาดไม่ใช่ครับ <laughs> แยกตัวประกอบ มุก5 บาท10 บาทตอนนี้ครูเอาหมดครับลูกครับอ่ะเร็วแยกตัวประกอบลูก ฟิง ข้างบนแยกได้กลายเป็นอะไรวะเนี่ย a กำลังสองลบสี่ กับ a กำลังสองลบหนึ่งลูกมันคูณได้ a กำลังสี่ไงก็เลยต้องเป็น a กำลังสองกับ a กำลังสองไงลูก แล้วมันคูณกันได้สี่รวมกันได้ห้าก็สี่กับหนึ่งอ่ะ ข้างล่างก็เป็น a ลบสอง สู้ๆลูกแยกต่อลูกเดี๋ยวสักวันจะตอบได้ลูกนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่เดิมลูกสู้ๆไปต่อลูกเร็ว ฟิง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  a กำลังสองลบสี่แยกต่อได้คุณ a ลบสอง a บวกสอง อันนี้ก็ จะแยกก็ได้แต่ครูไม่แยกอ่ะ เพราะครูจะตัดตัวส่วนได้ก็หมดปัญหาแล้ว เห็นป่ะครูบนหัวครูเนี่ยพอดีเลย สู้ๆเลย เร็ว ไฟโต fighting อดทนมุ่งมั่นตั้งใจ พยายาม ถ้าครูพูดเร็วไปหนูก็กดกอ speed ให้มันลดลงอ่ะลูก แต่ส่วนใหญ่คนอื่นเรียนก็ชอบกดคูณ speed เร็วๆแล้วก็พูดรัวๆๆๆๆๆๆนึกออกไหมลูก ตัดได้ลูก ตัด a ลบสองได้ แทนค่าตัวแปรที่เราสมมุติกลับลงไปดีกว่าเพราะเราจะตอบแล้วเนี่ยปิง มันตัดได้เหลือแค่ a บวก2กับ a กำลังสองลบหนึ่งหนูจ๋าเราแทน a ด้วย นี่เลยเนี่ยข้างบนนี่ลูก แทน a กลับลงมาด้วย2กำลัง x ส่วน2บวก2ครูบัง เห็นว่าแทน a แทน a a อยู่ข้างบนนี่ลูก a อยู่ข้างบน a คือ x a คือ2กำลัง x ส่วน2 a กำลัง2คืออะไร a กำลัง2เนี่ยตัวนี้ a กำลัง2คือตัวนี้2กำลัง x ลูก a กำลัง2คือ2กำลัง x ลบ1เหลือแค่นี้ หลบสุดฤทธิ์ที่ไม่พอ โอเคไหม สู้ๆไฟโต fighting เร็ว แล้วแทนค่าเลยลูกลิมิต x เข้าใกล้2ลูกก็แทน x ด้วยเลขอะไรลงไปลูก2ลงไปลูกแทน x ด้วยเลข2แล้วคิดเลขอะคุณ เนี่ย2ส่วน2กลายเป็น1 2กำลัง1ก็2 2บวก2ตรงนี้ได้4แทน x ด้วยเลข2ลงไป4ลบ1เหลือ3ใช่ครับ4คูณ3ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบ12ลูก เรียบร้อยนะครับได้คะแนนอย่างสบายๆจดไม่ทัน stop ไปนะครูได้หัวไปปกติได้ เนาะ เรียบร้อยได้คะแนน สู้ๆสบายๆชิวๆแล้วอะไรลูกกิ้วๆเลยลูก ไม่ยาก เนี่ยแหละคือความมีเสน่ห์ของโจทย์เลขลูกมีเสน่ห์ไหมลูก มีเสน่ห์จะอ้วกนึกออกไหมลูก <laughs> เสร็จแล้วสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันนะครับ สู้ๆนะ ค่อยๆเขียนก่อนเลยลูก อดทนมีวินัยใส่ใจมุ่งมั่น ตั้งใจด้วยนะ ลุยครับดูต่อครับไปกันแล้วครับวิ่ง ความยากของโจทย์แต่ละข้อมันจะยากที่การจัดรูปเลยลูก โอเคไหม แต่เดี๋ยวอย่างที่ครูบอกเดี๋ยวก็จะมีวิธีลัดแต่ว่าขอสอนอันนี้ก่อนโจทย์มีเป็นตันเลยลูกเดี๋ยวสอนวิธีลัดให้พวกที่ข้อสอบอัปเดตปีล่าสุดแล้วกัน มาดูนี้ครับ ปิง อ่ะไป แทนหนึ่งลงไปยังไงส่วนมันเป็นศูนย์อยู่แล้วเห็นไหมลูก โอเคไหม ชืบ หาคอรนอก่อนเลยนะครับหาคอรนอเลยลูกฟืบ อันนี้คอรนอก็จะกลายเป็นอะไรครับ x ตัวส่วนต่อยาวเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งอะลูก อันนี้หนึ่งมันไม่มีส่วนก็ต้องคูณให้ส่วนเท่ากันก็คือต้องคูณด้วยอะไรลูก คูณด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งเข้าไปทั้งเศษและส่วนไงลูกมันจะกลายเป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง เห็นปะเราก็ลบตัวนี้ ฟิง จัดรูปได้ไหมเนี่ยเนี้ย นึกออกไหมลูกอันหนึ่งหนึ่งหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามนี่ลูกถ้าต่อส่วนเป็นสามก็เหมือนเอาสามคูณมาที่หนึ่งอะลูกสามลบหนึ่งอะนึกออกปะสามลบหนึ่ง ทันไหมลูกนี่คือการหาคอรนอตามธรรมดา ช่วยกันช่วยกัน ฟิง หนึ่งส่วนด้วยรูทหนึ่งลบ x อันนี้ก็ต่อส่วนก็จะกลายเป็น ลบ 2x กำลังสาม บวก x กำลังสองบวกหนึ่ง ด่วน คือเขียนสลับที่กันเฉยๆลูก ตรงนี้เป็นการเขียนสลับที่เห็นป่ะเห็นป่ะก็แค่ตัวลบไปเขียนข้างหน้าสุด โอ้ยสู้ๆเร็ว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  ยังแทนค่าไม่ได้นะเพราะแทนลงไปก็0 0 0อยู่ดีลูก โอเคไหมลูก มันมีรูทต้องคูณ conju อะไรลูก Conjugate นี่เลยนี่เลย เหนื่อยในการเขียน copy ลงไปลูก นี่เลยครูใช้เทคโนโลยีนิดนึง copy ไปเลยเลย เด็กๆขอโทษหนูค่อยๆลอกลงไปลูกนี่เจอ root ต้องคูณ conjugate นี่คือหน้าตา conjugate ลูก นี่เลย conjugate อย่าควาย conjugate ตัวนี้คืออะไรมานี่มานี่มานี่มาคุยกันก่อน conjugate ของ root ตัวนี้คืออะไรลูก ปกติถ้ามี root ตัวเดียว conjugate ก็คือ root ตัวนั้นเลยลูกแต่ถ้ามี root บวกกับเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง conjugate คือการเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางไปตรงกันข้ามแต่นี่มันมี root อยู่ตัวเดียวไง conjugate ก็คือ root ตัวนั้นเลยเหมือนถ้าหนูมีส่วนเป็น root สองอะลูก conjugate ก็คือ root สองนะคะลูกไม่ใช่เป็นลบ root สองนึกออกปะ ทันไหมลูก นะประมาณนี้เลยลูกเอาเป็นว่าความหมายของการคูณ conjugate บางคนก็เถียงกันสร้างโลกตรงนี้เลยลูกซึ่งไม่รู้หนูจะไปร่วมสร้างกับเขาลูกใครจะเถียงเถียงไปเลยลูกความหมายของ conjugate คือตัวที่เอามาคูณแล้วทำให้ root มันหมดไป โอเคไหมนั่นคือความหมายจริงๆมันลูก สู้ๆโอเคไหมเวลาเห็นนักคณิตศาสตร์เขาเถียงกันหนูไม่ต้องไปสู้กับเขาลูกโอเคไหมถอยออกมาปล่อยเขาตบตีกันไปโอเคไหมลูกเราขอแค่ทำได้พอลูก ฝรั่งเขาเรียนด้วยความเข้าใจลูก เด็กคนไหนจะทำวิธีไหนเขาชื่นชมลูกนะครับส่วนบ้านเราตีกันลูกนะครับลูกสู้ๆ เร็ว คูณกันเลยนะครับตัวนี้คูณตัวนี้กลายเป็นตัวโน้นถูกต้องกลายเป็น1ลบ x โอเคไหมอันนี้ก็ copy ตัวส่วนตัวนี้ลงไป ชึบตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ root คูณ root root หายไปไงก็ได้ตัวนี้ละ ข้างบนเหลือแค่ลบ เดี๋ยวเห็นแล้วต้องมานั่งแยกตัวประกอบกำลังสามลูกวิธีทำตรงโหดนิดนึง แต่ว่าหนูจะได้ทักษะในการจัดรูปไงจะได้ทักษะในการคิดเลขซึ่งนั่นแหละมันคือสิ่งที่ต้องฝึกฝนเรียนรู้ ค่อยๆดู สู้สู้สู้ซาปาตังกาปาตังกี้ นะครับ เดี๋ยวครูจะมาแยกตัวประกอบตัวนี้ลูก ฟิง เดี๋ยวครูจะมาแยกตัวประกอบตัวนี้ ชึบชึบชึบ ก็ แยกตัวประกอบตัวนี้ก็ต้องหารสังเคราะห์ลูกแย่แล้วจำการหารสังเคราะห์ได้ไหมเนี่ย โอเคไหมการหารสังเคราะห์ไปดูด้วยนะ หรือไม่ก็ควานหาเพจคุณครูโอเคไหมลูกควานหาเพจคุณครูเฟซบุ๊กคุณครูซะ มันก็จะมี basic พื้นฐานสอนอะไรในสิ่งที่หนูจะต้องรู้ลูกเป็น basic อย่างการหารสังเคราะห์คือการแยกตัวประกอบกำลังสามตัวนี้ก็เป็น basic ลูกไม่รู้ไม่ได้ลูก หนูเอาสัมประสิทธิ์มาตั้งหารเรียงตามกำลังครับสัมประสิทธิ์กำลังสาม สัมประสิทธิ์กำลังสองคือหนึ่ง สัมประสิทธิ์กำลังศูนย์ไม่มีตัวเลขค่าคงที่คือหนึ่ง เห็นไหมครับตรงนี้ลูก เอาสัมประสิทธิ์มาเรียงตามกำลังสัมประสิทธิ์กำลังสามกำลังสอง สัมประสิทธิ์ x ไม่มีก็เลยเป็นศูนย์หนึ่งคือค่าคงที่ นะครับ เอาล่ะแล้วก็สุ่มเลขมาหาร ครูขออนุญาตใช้เลขหนึ่งแล้วกันเพราะคือตัวประกอบตัวนี้ ลองดูหนึ่งหารได้ไหมดู ดึงลบสองลงมา ชึบ เอา1คูณลบ2ลูกเอาตัวนี้คูณตัวนี้ ได้เท่าไหร่เติมตรงนี้ได้ลบ2แล้วบวกกันผลลัพธ์2ตัวเลขนี้บวกกันลูก บวกกันได้ลบ1ทำซ้ำเหมือนเดิมครับเอา1คูณลบ1ตัวนี้ลูก ได้เท่าไหร่เติมตรงนี้ได้ลบ1แล้วบวกกันลูกลบ1ทำซ้ำเหมือนเดิมลูก1คูณลบ1ได้ลบ1บวกกันได้0ถ้าเราคูณกันถ้าตัวสุดท้ายได้0แสดงว่าตัวที่เราคิดมามันใช้ได้แล้วลูกเดี๋ยวจะมาดูการเขียนตัวประกอบที่เราได้ครับลูก ค่อยๆเขียนนะครับ ใครหารสังเคราะห์ไม่เป็นรบกวนให้ไปทบทวนในคลิปพื้นฐานโอเคไหมลูกมันอยู่ใน Facebook คุณครูในเพจคุณครูลูกไปดู ตามนิดนึง เพราะถ้าจะมาสอนลื้อใหม่หมดเลยนี่ความรู้ม.4 เลยลูกต้องมีลูกมันต้องใช้ในการสอบเข้ามหาลัยด้วยลูกการหารสังเคราะห์คือพื้นฐานสำคัญที่ต้องทำเป็นคุณ โอเคไหมไปตามด้วย เด็กๆครับ เอา1มาหารได้แสดงว่าตัวประกอบแรกคือ x ลบ1ลูก เอาเลข1มาหารเวลาเขียนตัวประกอบจะเขียนเป็นเครื่องหมายตรงข้าม x ลบ1แล้วตัวที่พี่เจต วงตัวนี้คือผลหารลูก ลบ 2x กำลัง2ลบ x ลบ1ไปทวนด้วยนะ สู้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 ลูก ปากกาเขียนไม่ติดโทษ ปึ๊บ เดี๋ยวจะมีการตัดได้เธอ เรียบร้อย อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะตอบแล้วอย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครูก็พอโหดนิดนึงข้อนี้ เร็วเลยลูกสู้ๆมาอีกนิดเดียว อะไรตัดกันได้มองเลยหาเร็วเลยเห็นตัวนี้ไหมเนี่ยตัวที่ครูไฮไลท์เนี่ยลูกตัดกันได้ลูก x ลบ1กับ1ลบ x ปกติถ้าเหมือนกันเลยมันจะตัดกันได้1เอาใหม่นะลูกถ้าเหมือนกันเลยตัดกันได้1แต่นี่มัน x ลบ1กับ1ลบ x มันตัดกันได้ลูกแต่ตัดกันได้ลบ1ลูก2ตัวนี้ตัดกันได้ลบ1พอตัดเสร็จปั๊บลิมิตคือการแทนค่าแล้วคุณแทนค่าไปแล้วตอบแล้วลูกมาช่วยคุณครูแทนค่าแล้วตอบได้แล้วครับมาด่วนเลยครับ แทน x เป็นลบแทน x เป็น1ลงไปลูกลิมิต x เข้าใกล้1ก็แทน1ลงไป นี่ลบ1อันนี้แทน x ด้วย1ลูกลบ2ลบ1ลบ1เป็นลบ4ลบ1คูณลบ4แทน x ด้วย1ตัวนี้ได้รูท0แทน x ด้วย1ข้างล่างมันได้เป็น2ลูก หัวครูบังโทษ แต่มันมีคูณ root ศูนย์ root ศูนย์มันได้ศูนย์ลูกเพราะฉะนั้นคำตอบตอบอะไรลูก ตอบศูนย์ครับสำหรับข้อนี้ลูกนะครับ เสร็จ โคตรโหดทีเดียว วิธีทำตรงเหนื่อยกันเลยทีเดียวลูกแต่มันได้ทักษะทางเขาเรียกว่าทักษะทางคณิตศาสตร์ โอเคไหมฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงตัวอย่างไปเรื่อยๆเลยลูกนะครับเดี๋ยวก็รอเรียนวิธีลัดในคลิปท้ายๆของเรื่องลิมิตก็น่าจะได้รู้ครบทุกอย่างนะครับทวนด้วยเลยลูกยากเนาะเนาะสู้ๆ